นี่ครับกัปตันวันของโอม WKO ครับ คู่ที่2ศึกมวยไทย7สีพบกับ เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับพิกัดที่ชกกัน 113 ปอนด์ครับ หลังจากที่น้อง หลุดจากมวยรอบปูนเสือครั้งที่24น้องก็ตั้งใจฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ ทุกๆไฟที่น้องลงแข่งขัน เต็มที่ทุกไฟเดี๋ยวเรามารอชมครับ ศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้ คู่ที่2พบเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน
ก้มหน้าหน่อยลูกก้มหน้าหน่อย เวลาเตะก้มหน้าหน้าก้มเก็บข้าง เก็บข้างก้มหน้านิดนึง
สวยมาก
สวัสดีครับผมกัปตันวันของโอม WKO ครับ
ครับไฟนี้เราซ้อมกี่วันครับไฟนี้
ประมาณเกือบเดือน
เกือบเดือน เจอใครเอ่ย
เจอเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน
คู่ที่
2ครับ
2ศึกมวยไทย7สีพิกัดเท่าไหร่ครับ
113 ปอนด์
113 ปอนด์น้ำหนักตอนนี้เราเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ประมาณ 2-3 โลครับ
2-3 โลเดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็ทำการลดน้ำหนักนะ
ครับ
สิ้นสุดการซ้อมแล้วเนาะ ครับผมร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย
100% ครับ
100%
ครับ
พร้อม
พร้อมครับ
ไฟต์ล่าสุดนี่เราชกไว้กับใครครับ
ชกกับก้องมีชัยครับ
ก้องมีชัย
ครับ
ววันนิมิต
ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
114ครับวันนั้น
114วันนั้นกลางคืนใช่ไหม
ครับ
อ๋อวันนี้กลางวันก็
ครับ
113ลดลงมาปอนด์หนึ่ง
ครับ
มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหา
ครับ
การฟิตซ้อมก็
เต็มที่
เต็มที่
ครับ
แล้วสไตล์การชกของเพชรนิพนธ์เนี่ยเราได้เห็นเกมการชกเขายัง
ก็เห็นแล้วครับ
เขาเป็นมวยทรงไหนเอ่ย
มวยอาวุธหนักแรงครับ
ประมาณไฟเตอร์หนักแรง
ครับ
เราก็ครบเครื่อง
ครับ
เราแก้ทางมายัง
ก็แก้แล้วครับ
แก้มาจากค่าย
ครับ
เดี๋ยวก็ ชกจริงก็ค่อยตามเกมนะ
ครับ
ยกต่อยกแก้เกมกันไป
ครับผม
ครับผมปีนี้อายุเท่าไหร่
20แล้วครับ
ส่วนสูงครับผม
165
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณ55ครับ
ชกมวยมาทั้งหมด
25ครับ
เป็นเด็กจังหวัด
จังหวัดปทุมธานีครับ
ปทุมธานีอ่ะฝากแฟนคลับติดตามเชียร์วันอาทิตย์นี้หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับ